กุศลใดที่ข้าพเจ้าพร้อมทั้งญาติโยมทั้งหลายได้สร้างในครั้งนี้ ขอน้อมเป็นเครื่องบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตที่หาจุดเริ่มต้นไม่ได้ พระพุทธเจ้าในกาลปัจจุบัน ที่ยังทรงพระชนอยู่ในโลกธาตุทั้งปวง และพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตกาลที่ยืดยาวเบื้องหน้าทุกพระองค์ กับทั้งขอบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ขอถวายพระปฏิมารูปเคารพที่สร้างขึ้นด้วยความศรัทธาที่บริสุทธิ์ เป็นเครื่องอามิสบูชาเพื่อเป็นการสำนึกถึงพระคุณ พระเมตตากรุณาพระปณิธานที่ประเสริฐและยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณแห่งพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์เจ้าที่ได้เสียสละพระองค์เองเพื่อฉุดช่วยเหลือหมู่สัตว์ที่โปรดได้ยากในภูมิทั้งหกโดยเฉพาะในนรกภูมิเป็นต้นซึ่งสิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำในครั้งนี้เป็นสิ่งที่น้อยนิดประดุจฝุ่นธุลีในพื้นปฐพี ประดุจน้ำหยดเดียวในห้วงมหาสมุทรเมื่อเทียบกับการที่พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์เจ้าได้อุทิศและโปรดสรรพสัตว์ด้วยความเมตตากรุณาด้วยความอดทนภาคเพียรในการโปรดสัตว์ที่สอนได้ยากมาตลอดจนนานแสนนาน บุญใดที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ ขออุทิศให้แก่หมู่สัตว์ผู้ทนทุกข์ในอบายภูมิทั้งหลายมีสัตว์ในนรกภูมิเปรตภูมิเดรัจฉานภูมิทุกจำพวก ทุกรูปนามรวมทั้งมนุษยชาติทุกเชื้อชาติเผ่าพันธุ์พระสยามเทวาธิราชเทวดาทุกหมู่เหล่าทุกชั้นฟ้ากับพรหมทุกรูปนามด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ก้าวพ้นโลกิยะสังสารวัฏแล้ว กับทั้งพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์เจ้า ผู้สถิตเป็นองค์ประธานในสถานที่แห่งนี้ ขอให้บรรดาสรรพสัตว์นับตั้งแต่อรูปภพ อกนิฏฐาพรหมโลกรูปภพชั้นสูงสุดจนมาลงถึงอเวจีมหานรกโลกันตะมหานรก บรรพบุรุษบุพการีญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรของเราท่านทั้งหลายในที่นี้จงได้รับบุญกุศลในครั้งนี้โดยถ้วนทั่วเสมอกัน จงได้พ้นทุกข์ มุ่งสู่กระแสแห่งความรู้แจ้งตามจริงตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้วโดยเร็วทุกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายในที่นี้ จงได้ภาคเพียรในคุณงามความดี อันจะเป็นปัจจัยให้เข้าใจแจ้งถึงความไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง อันเป็นอวิชชาที่นำพาให้สัตว์โลกเป็นทุกข์ด้วยตัณหาอุปทาน จงได้รอดพ้นจากอบายภูมิทุกภพชาติ จากนี้หากยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรม จงเป็นผู้มีกายและใจที่เป็นสุขอยู่ทุกเมื่อ จงเป็นผู้มีอัธยาศัยดีงาม น้อมนำไปในทางพุทธธรรมปฏิบัติ มีเมตตากรุณาอย่าได้ทอดทิ้งสรรพสัตว์ผู้ยังไม่รู้อื่นๆ จงช่วยกันนำพาให้หมู่สัตว์ทั้งหลายได้มีโอกาสได้รู้แจ้งธรรม ขอบุญกุศลครั้งนี้จงเป็นเครื่องขมากรรม อโหสิกรรมต่อสัตว์โลกทั้งปวง ต่อทุกภพภูมิ ที่มีพยาบาทจองเวรแก่กัน ขอให้ท่านทั้งหลายจงสละซึ่งอัตตา มานะทิฏฐิอุปทาน อโหสิกรรมในบาปโทษทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขมากรรมต่อคุณพระศรีรัตนตรัย ขอขมากรรมต่อพระอริยเจ้าทั้งหลาย หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งไป ด้วยกายวาจาใจ อันเป็นอกุศลวิบากปิดกั้นอริยมรรคอริยผล ส่งให้ต้องเวียนว่ายในวัฏสงสารด้วยความไม่สบายกายไม่สบายใจ โง่เขลาเบาปัญญายากจนข้นแค้น ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบขอขมากรรมต่อพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์เจ้าในครั้งนี้ ขอให้วิบากเวรภัยทั้งปวงจงเป็นอโหสิกรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยอำนาจบุญกุศลครั้งนี้ ขออาราธนาบารมีที่ยิ่งใหญ่ ของพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์เจ้า โปรดปกป้องคุ้มครองโลกธาตุแห่งนี้และประเทศไทย ให้ผาสุกสันติร่มเย็น ภัยพิบัติทั้งหลายจงทุเลาเบาบางจนหายสิ้น ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่บูรพกษัตริย์ของไทยทุกสมัยทุกราชวงศ์ ตลอดจนถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอทรงมีพระบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอให้ทุกท่านสำรวมกายวาจาใจ อันพระเศียรแห่งองค์พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เจ้าพระองค์นี้ เราท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้องค์ปฏิมากรนี้เปรียบประดุจมหาธรรมธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสักยมุนี ผู้เป็นธรรมราชาแห่งพระอริยเจ้าทั้งปวง อันสถานที่แห่งนี้พระปฏิมากรแห่งนี้ จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่อาศัยในคุณแห่งพระรัตนตรัยของหมู่เทวดาสรรพสัตว์และพวกอมนุษย์ทั้งหลายตลอดกาลนาน ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ
นานมาแล้วแสนนานเหลือเกินมหาบุรุษ ผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้มีน้ำใจยิ่งใหญ่ ผู้มีกรุณายิ่งใหญ่ ได้ประกาศมหาปณิธานจะแบกรับสรรพสัตว์ทั้งปวง จะโปรดสรรพสัตว์ให้สิ้น จึงจะยอมเข้าสู่พุทธภูมิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระกสิติขันธ์ มหาโพธิสัตว์เจ้า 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 นานมาแล้วแสนนานเหลือเกินมหาบุรุษ ผู้ประเสริฐ พระผู้มีปณิธานยิ่งใหญ่ ผู้มีความเพียรยิ่งใหญ่ เพราะความกตัญญูเกินกว่าผู้ใด จึงได้อธิษฐานสละตนเพื่อช่วยเหลือหมู่สัตว์ทั้งหลายที่ทนทุกข์ให้หมดสิ้นเพื่อให้มารดาได้พ้น จากอบายภูมิ หากนรกยังไม่ว่างจากสัตว์ที่รับทุกข์จะไม่ขอตรัสรู้พระโพธิญาณ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระกสิติขันธ์ มหาโพธิสัตว์เจ้า มหา โพธิสัตว์เจ้า มหา โพธิสัตว์เจ้า มหา โพธิสัตว์เจ้า นานมาแล้วแสนนานเหลือเกินพระกษิติครรภ์ ผู้เมตตา มหาปณิธานยังคงอยู่ เพื่อช่วยเหลือสัตว์โลกจะคงอยู่ ปวงพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ หมู่เทพพรหมล้วนโมทนาสดุดี ข้าพเจ้าทั้งหลายขอโมทนาสดุดี ขอให้ข้าพเจ้าและหมู่สัตว์ทั้งหลายได้พ้นจากอบายมุ่งสู่พระนิพพานข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระกสิติขันธ์ มหาโพธิสัตว์เจ้า มหา โพธิสัตว์เจ้า มหา โพธิสัตว์เจ้า มหา โพธิสัตว์เจ้า